ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ กรการมาถึงที่ทำงานก่อน9 โมง เดินทักทายและทำความรู้จักกับใครๆ ก่อนที่จะมีใครแนะนำ เพราะเธอไม่อยากอยู่อย่างเงียบเหงา หลายๆคนรู้ว่าเธอเกี่ยวดองเป็นญาติของเจ้านายใหญ่ ทุกคนจึงได้ให้การต้อนรับและเป็นมิตรกับเธอ เมื่อคืนกรการรีบกลับบ้าน เพราะเพื่อนของเธอคนที่กลับจากอังกฤษมารออยู่ เพื่อนคนนี้สนิทสนมกับแม่ เธอพูดภาษาอังกฤษกับเพื่อน เพราะไม่ต้องการให้อัธยารู้ว่าเธอพูดอยู่กับใคร พอได้พบเทวันที่บ้าน เขาก็ลากลับในเวลาไม่กี่นาที การที่แม่ยอมให้การต้อนรับเขา ก็เพราะรู้ว่าเขาเป็นลูกใครนามสกุลอะไร เช้านี้กรการเริ่มลงมือทำงานตามที่อัธยาสั่งไว้ ไม่ถึงชั่วโมงเธอก็ทำงานลุล่วง วันนี้อัธยามาแต่เช้า เขามาในชุดสีสันเจ็บปวด จนเพื่อนร่วมงานอดแซวไม่ได้ วันนี้มาด้วยเสื้อสีเขียวอ่อเลยนะพี่ วันพุธว่ะ นึกว่ามีนัดกับน้องกรีนซะอีก อ๋อ อีนางเขียวน่ะเหรอ เขาหัวเราะสนุก แต่พอเดินเข้ามาในห้องเขาก็ทำหน้าเข้ม อรุณสวัสดิ์ เขาเอ่ยทักทาย กรการมองนาฬิกาข้อมือแล้วว่า เกือบจะได้เอ่ยสวัสดียามบ่ายแล้วล่ะ ว่ากันเรื่องงานดีกว่าน่าไหนเสร็จหรือเปล่า เขาดูสมุดบันทึกที่กรการทำไว้ ลายมือเธอหวัดจนเขาต้องจ้องมองอยู่นาน เขียนได้ดีที่สุดเท่านี้เหรอ ฉันไม่ใช่พวกทำงานศิลป์นี่ จะได้ลายมือสวยงาม ดีเท่าไหร่แล้วที่ไม่ได้จดเป็นภาษาขอม ดีสิ ผมชอบอ่านภาษาขอม เพราะเป็นภาษาดั้งเดิมของผม เขาทิ้งตัวลงนั่ง กระดิกเท้าก่อนจะบอกว่า คนเป็นเลขานี่ต้องชงกาแฟให้ลูกพี่นะ กรการทำหน้าเบื่อๆและพูดเสียงเข้มว่า ลุงสุทนไม่เคยบอกว่าต้องทำ นี่อย่าอ้างลุงหน่อยเลย ทำทำไปเถอะ เดี๋ยวดีเองแหละ กรการหงุดหงิดมาแต่เช้า เมื่อต้องมาทำอะไรในสิ่งที่เธอไม่เคยทำให้ใคร เธอจึงยังคงยืนนิ่ง เขาจ้องหน้าเธอแววตาว่างเปล่า ไม่เอาเรื่องเอาราวอะไร ตกลงไม่ชงก็ไม่ชงสิใครจะไปว่าอะไร เอ๊ะ สงสัยเมื่อคืนนี้มีนัดดึก ตื่นแต่เช้าเลยหงุดหงิด ว่าแล้วเขาก็เดินหายไปในห้องกาแฟ เมื่อคืนกรการทะเลาะกับแม่อีกครั้ง หลังจากที่ต่างคนต่างอยู่เงียบๆมาหลายวัน ก็เรื่องเพื่อนที่แวะเวียนมาหานั่นเอง แม้แม่จะยอมรับว่าเทวันเป็นลูกผู้ดีมีเงิน แต่ก็ไม่วายจะบ่นว่า แม่ไม่ไว้ใจเลยที่ก็สนิทสนมกับเพื่อนผู้ชาย แม่จะระแวงก็มากไปแล้วนะคะ อยู่ๆก็เอาเรื่องที่ก็หนีไปเที่ยวไปปีนเขากับเพื่อนมาบ่น อยู่ๆก็ระแวงว่าก็จะทำตัวเสียหายเมื่ออยู่อังกฤษ แล้วยังเรื่องเรียนอีก แล้วเรื่องของแม่ล่ะคะ ก็เคยว่าอะไรไหม ก็รู้ว่าแม่มีเพื่อนร่วมธุรกิจเครื่องสำอางที่เป็นผู้ชาย วัยอ่อนกว่าแม่เกือบรอบ แต่ก็ไม่เคยวุ่นวายกับแม่เลย เลิกพูด เลิกพูดเดี๋ยวนี้ แม่ไม่มีวัน แกไม่มีวันเข้าใจแม่หรอก แล้วแม่ก็ร้องไห้ออกมาอีกจนได้ มีเรื่องพูดกันไม่รู้เรื่องทีไร แม่ต้องบ่อน้ำตาตื้นทุกที กรการรู้สึกเบื่อเมืองไทย ทั้งๆที่เพิ่งมาได้ไม่ถึงเดือน แล้วนี่เธอจะต้องทนอยู่ต่อไปจนถึงเปิดเทอมเชียวหรือ การอยู่ใกล้แม่ทำให้เธอไม่มีอิสระ และก็คงทำให้แม่ไม่มีอิสระเช่นกัน เธอรู้ว่าแม่ทำงานหาเงินส่งเสียเธอ และแม่ก็มีฐานะพอสมควร แต่สรุปแล้วก็น่าเบื่ออยู่นั่นเอง คิดคิดแล้วเธอก็ได้แต่ถอนหายใจ และเสียงนั้นก็ไม่เบานัก อัธยาเดินเข้ามาทันได้ยินและแซว เหนื่อยอะไรนักหนาหรือคุณ เหนื่อยใจ เธอตอบเหมือนเขาเป็นคนสนิท ทั้งๆที่รู้ว่าเขาไม่มีวันเป็นคนสนิทของเธอได้ ด้วยว่าเขาเป็นคนแปลกอย่างที่คุณสุทนว่าจริงๆ เป็นอะไร ไม่สบายกายหรือไม่สบายใจ เขานั่งลงและถามน้ำเสียงนุ่มนวลขึ้น กรการแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ว่าจะได้ยินน้ำเสียงเช่นนี้จากเขา ว่าไงล่ะ มีอะไรผมช่วยได้บ้างไหม ผมชอบช่วยคนนะ ขอบคุณที่คิดจะช่วย แต่อย่าลำบากเลย ไม่ลำบากอะไรนี่ คนเราเป็นเพื่อนกันก็ต้องช่วยเหลือกัน หรือว่าเราไม่ใช่เพื่อนกัน ไม่รู้สิ กรการบอกไม่ถูก ไม่รู้ว่าเขาห่วงใยจริงหรือเปล่า กรการเริ่มสนุกกับงาน และสนุกสนานกับเพื่อนร่วมงานได้บ้างแล้ว เพราะบรรยากาศในห้องฝ่ายศิลปะนี้มีแต่เสียงหัวเราะ มีแต่เรื่องอำกัน รู้สึกดีขึ้นบ้างไหม อยู่ๆอัธยาก็ถามขึ้น หลังจากที่เพื่อนร่วมงานบางคนเริ่มทยอยกลับบ้าน ทำไมคุณถึงรู้ล่ะ ว่าฉันจะรู้สึกดีหรือไม่ดี ผมมองอยู่ทั้งวันนี้นา วันนี้จะมีนัดกับผมได้หรือยัง กรการนิ่งเงียบไป เธอไม่เคยไปไหนกับเขาเลย อยากรู้เหมือนกัน ว่านอกจากเวลางานเขาจะเป็นคนอย่างไร การหายออกจากบ้านไปสักครึ่งคืน อาจทำให้แม่เป็นกังวลบ้าง เธออยากรู้เหมือนกันว่าแม่จะหาเรื่องชวนทะเลาะอีกหรือไม่ อัธยานำชอปเปอร์ของเขาไปจอดไว้ แล้วก็ถามเธอว่า ล่องเรือกันไหม กลับบ้านดึกแม่ว่าหรือเปล่า ฉันไม่ใช่เด็กอนุบาลนี่ จะได้รีบกลับบ้าน ผมถามดีๆนะ อย่ารวนสิ คุณไม่ใช่เนื้อหมูเนื้อไก่นี่ ฉันจะรวนคุณทำไม กินก็ไม่ได้ คงจะเหนียวน่าดู เธอต่อคำ ไม่ลองเคี้ยวดูบ้างล่ะ จะได้รู้ว่าเหนียวหรือเปล่า เขาท้าทาย ด้วยรู้ว่าเธอเป็นสาวสมัยใหม่อยู่เมืองนอกมานาน คืนนี้เขาชวนเธอมาก็เพราะอยากรู้ว่าเธอเปรี้ยวขนาดไหน ก่อนที่จะได้ตอบโต้อะไร เขาก็รั้งแขนเธอออกเดินเข้าไปในร้าน แล้วสายตาของกรการก็สะดุดที่คนคู่หนึ่ง ร้านอาหารในกรุงเทพมีเป็นร้อยเป็นพัน ทำไมวันนี้เธอต้องมาพบแม่กับผู้ชายวัยอ่อน ที่แม่บ้านเคยเล่าให้ฟังว่าไปมาหาสู่ที่บ้านเธอ อยู่ที่ร้านนี้ กรการขืนตัวออกจากการรั้งของอัธยา ชายหนุ่มหันมามอง ทำไมทำตัวแข็งทื่ออย่างนั้น โอนอ่อนผ่อนตามหน่อยสิ คุณนี่พูดจาชวนให้คิดได้หลายอย่างนะ เธอต่อว่าเขาและพูดต่อ ฉันไม่ไปล่องเรือและไม่ไปกินข้าวที่ร้านนี้ได้ไหมคะ อะไรกันคุณ แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก นี่ผมขับรถจากหลักสี่มาท่าพระอาทิตย์ นี่มันไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะ ไปที่อื่นเถอะค่ะ ขอร้อง เขาไม่ถามเหตุผล นอกจากเดินนำเธอออกจากร้านมาด้วยความขัดใจ พอเลือกร้านที่ถูกใจได้แล้ว กรการก็นั่งนิ่งไม่ยอมสั่งอาหาร กินอะไรก็สั่งสิ คุณจะมานั่งอมทุกข์อยู่ทำไม มีอะไรนักหนา บอกหน่อยได้ไหม ฉันขอดื่มเบียร์ได้ไหมคะ เขามองหน้าเธอชะงักไปเล็กน้อย ด้วยวัยที่เป็นผู้ใหญ่กว่าหลายปี ทำให้เขามองออกว่ากรการกำลังมีปัญหา แต่ครั้นจะซอกแซกถามมากนัก ประเดี๋ยวเธอก็ย้อนกลับมาให้เขาหน้าแตกอีก ตามสบายสิ ไม่ว่ากันอยู่แล้ว ทั้งคู่กินอาหารอย่างไม่รีบร้อน จิบเบียร์ไปเงียบๆต่างคนต่างเงียบ จนกระทั่งอัธยาทนเงียบต่อไปไม่ได้ เขาจึงชวนคุย ตอนอยู่อังกฤษคุณใช้ชีวิตยังไงบ้าง เรียนหนังสือเที่ยวบ้างทำงานพิเศษบ้าง แตกต่างจากที่นี่มากไหม มากมั้ง ไม่รู้สิ ฉันไปอยู่แค่3 ปีเท่านั้นเอง คุณจะกลับไปอีกตอนเปิดเทอมใช่ไหม ใช่ แต่ยังมีปัญหากับแม่ เธอเล่าปัญหาที่เธอก่อขึ้นจนแม่ไม่พอใจ หมดสมัยที่พ่อแม่จะบังคับให้ลูกเป็นอย่างที่ใจต้องการแล้วล่ะ แต่ผมว่าท่าทางแม่คุณจะไม่ยอมให้คุณกลับไปนะ คงงั้นมั้ง ถึงได้หาทางให้ฉันมาฝึกงานกับลุงสุทน คงคิดว่าแวดวงนี้จะทำให้ฉันไม่อยากกลับไปเรียนต่อ อาจจะเป็นเพราะฉันชอบงานที่นี่ เลยอยากทำงาน แม่จะได้ไม่เปลืองเงิน หรือไม่แม่ก็หวังว่าฉันจะกลับไปเรียนบริหารอย่างที่แม่ต้องการ ย้ายไปย้ายมากว่าจะจบปริญญา ก็อายุเกือบ30ละมั้ง เขาหัวเราะเบาๆแล้วแซวว่า ผมจะช่วยแม่คุณอีกแรงหนึ่ง เหนี่ยวรั้งไม่ให้คุณกลับไปเรียนต่อ งั้นคุณก็เป็นศัตรูฉันนะสิ กรการหัวเราะเบาๆ อัธยายิ้มขรึม เมื่อกลับมาถึงบ้าน คุณกชกรยังคงนั่งนิ่งอยู่ที่เก้าอี้เหล็กหน้าบ้าน และได้เห็นคนที่ขับมอเตอร์ไซค์มาส่งกรการ บอกเขาเข้ามารู้จักแม่หน่อยสิก็ คุณกชกรออกคำสั่ง ทำไมคะแม่ นี่เกือบตีหนึ่งแล้วนะคะ เขาเป็นหัวหน้าฝ่ายศิลปะของลุงสุทน จะคบหาใครให้แม่รู้จักบ้างไม่ได้หรือไง เอาไว้วันหลังเถอะค่ะแม่ วันนี้ดึกแล้ว ก็ง่วงแล้วก็เมาด้วย ถึงกับเมาเชียวเหรอ คุณกชกรขึ้นเสียงถาม กินเบียร์นี่คะ ไม่ใช่น้ำส้มจะได้ไม่เมา แย่ใหญ่แล้วนะก็ ไปบอกเขาเข้ามาเดี๋ยวนี้ คุณกชกรสั่งเสียงเข้ม อัธยายังไม่ออกรถไปไหน เพราะเขาเห็นหญิงสาวยืนหน้าเครียดอยู่กับแม่นั่นเอง กรการต้องออกมาเชิญเขาและกระซิบว่า ไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่มีอะไรน่าตกใจนี่ ผมไม่ได้พาลูกสาวชาวบ้านไปเสียหายนี่นา ถึงแม้ว่าบางครั้งผมจะเบรกรถแรงไปหน่อย อะไรต่อมีอะไรของคุณจะทิ่มหลังผมบ้าง เขาหัวเราะเบาๆ กรการหัวเราะไม่ออก ทั้งๆที่นึกขันคำพูดของเขา พอเข้ามาเผชิญหน้ากัน คุณกชกรซักฟอกเขาเป็นการใหญ่ เขาไม่ตอบสักคำถามนอกจากบอกเสียงเข้มว่า ผมพาลูกน้องไปทานข้าวมื้อเย็นดึกไปหน่อย ต้องขออภัยด้วย คุณคิดยังไงกับยายก้อ รู้ใช่ไหมว่าเขามีศักดิ์เป็นหลานคุณสุทน รู้ครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้คิดอะไร วันหน้าไม่แน่นะครับ ทีหน้าทีหลังจะพาลูกสาวชาวบ้านไปไหน ให้โทรมาขออนุญาตก่อนนะคุณ ครับผม เขารับคำง่ายๆ กรการร้องเสียงดัง แม่คะ ทำไมต้องพูดอย่างนี้ด้วยคะ วันนี้ดึกแล้ว เชิญคุณกลับไปได้ อัธยาก้าวยาวๆจากไป พอร่างสูงของเขาพ้นประตูบ้าน คุณกชกรก็ออกคำสั่งกับลูกสาว เข้าไปคุยกันในบ้าน หญิงสาวนั่งต่อหน้าแม่ และคอยฟังว่าแม่จะพูดอย่างไรบ้าง เธอจะเอายังไงกับอนาคตของตัวเอง ตอนนี้ปิดเทอมก็กลับบ้าน แม่ให้ก็ไปฝึกงานก็ไปแล้ว ส่วนเรื่องกลับไปเรียนนั้น ยังไงก็ต้องกลับไปเรียน ครึ่งๆกลางๆอย่างเงี้ย จะเอาปริญญาที่ไหนมาแขวนข้างฝาล่ะคะ ถ้าไม่กลับไปล่ะ แม่จะให้รับผิดชอบธุรกิจสักอย่างหนึ่ง หรือไม่ก็ทำงานกับลุงสุทน แต่อย่ารีอ่านมีความรัก ลูกอายุไม่เท่าไหร่เองนะ ยังมีโอกาสเลือกคนดีๆอีกมาก แกอีแค่พวกฝ่ายศิลปะ ทำงานหนังสือมันจะมีความมั่นคงอะไร ถ้าจะคบหาเทวันแม่ไม่ว่าเลย แม่รู้จักกับพ่อแม่เขา พรุ่งนี้ทั้งแม่ทั้งลูกจะมากินข้าวกลางวันกับเรา แม่โทรไปบอกลุงสุทนแล้ว ว่าพรุ่งนี้ก็จะไม่ไปทำงาน โธ่แม่คะ ทำไมแม่ทำอย่างนี้ กรการสะบัดหน้าเดินขึ้นชั้นบนไป รู้สึกโกรธแม่มากที่เข้มงวดกับเธอขนาดนี้ แม่เป็นอะไรไป แล้วแม่ล่ะ แม่มีความสัมพันธ์ถึงขั้นไหนกับหนุ่มรุ่นน้องคนนั้น ทำไมแม่ไม่บอกเล่าให้เธอฟังสักคำ เช้านี้กรการนอนปวดหัวอยู่ในห้อง เธอคิดอยู่แล้วว่าจะไม่ไปทำงาน แต่การที่จะอยู่พบกับเทวันและแม่ของเขานั้น ก็ไม่ใช่เรื่องที่เธออยากจะทำ ลุกจากที่นอนมาได้ เธอก็รีบโทรศัพท์ไปที่สำนักงาน อัธยารับสายเสียงเครียด ยังไม่มาทำงานอีกหรือคุณ อย่าเพิ่งทำเสียงดุสิ ฉันมีเรื่องไม่สบายใจนะ คุณช่วยฉันได้ไหม ผมต้องขออนุญาตแม่คุณก่อนนะ คุณอัธยา อย่าทำเป็นพูดเล่นนะ ฉันมีเรื่องอยากให้คุณช่วยจริงๆนะ แอบมารับฉันหน่อยได้ไหม แม่ไม่ยอมให้ฉันไปทำงาน เพื่อนฉันกับแม่เขาจะแวะมากินข้าวที่บ้านฉัน ฉันก็ไม่อยากเจอน่ะ อ้าว แล้วเพื่อนคุณเองแท้ๆยังไม่อยากเจอ ผมจะช่วยอะไรคุณได้เล่า เขาทำเสียงหมางเมิน ตามใจ ไม่อยากช่วยก็ไม่ต้องช่วย เดี๋ยวแม่คุณก็วิ่งจั่นมาด่าผมถึงที่ทำงาน ถ้ารู้ว่าผมไปรับคุณออกจากบ้าน เหตุการณ์นั้นยังไม่เกิดขึ้นนี่นา เมื่อนัดหมายกันแล้ว กรการก็รีบอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เธอใส่กางเกงยีนทะมัดทะแมง และจัดเสื้อผ้า 2-3 ชุดใส่กระเป๋าใบย่อม ค่อยๆย่องออกจากห้องนอน แม่บ้านบอกกับเธอว่า คุณนายอยู่ข้างล่างค่ะ รอเพื่อนคุณก้ออยู่ ว่า แย่จัง นี่รู้ไหมว่าเขานัดกันกี่โมงกี่ยาม นัดทานอาหารเที่ยงค่ะ ตอนนี้ในครัวก็เตรียมอาหารอยู่ เห็นคุณนายบอกว่าแฟนคุณก็จะมาทานข้าวที่บ้าน คนที่มาวันนั้นหรือเปล่าคะ ที่ตัวเตี้ยๆชื่อเทวันนะคะ คนนั้นแหละ แต่ไม่ใช่แฟนฉันหรอกนะ อย่ามั่ว กรการทำเสียงดุ แล้วก็เริ่มใช้ความคิด ว่าเธอจะออกจากบ้านได้อย่างไร ในเมื่อแม่นั่งอยู่